ปีนี้แม่เดินมาบอกว่าอยากจะเอาข้าวแช่ไปทำบุญในช่วงวันสงกรานต์แม่มาถามว่าที่ตลาดเนี่ยแถวไหนมีขายบ้าง แน่นอนว่าแถวเนี้ยไม่มีขาย แล้วถ้าใครอยากกินเนี่ยก็ต้องสั่ง pre-order ข้าวแช่จากจังหวัดเพชรบุรี แล้วข้าวแช่ของเราเนี่ยแม่อยากจะทำไปวัดด้วย รอบเนี้ยเราก็เลยต้องมาทำข้าวแช่กันดูสักหน่อย ในส่วนของเครื่องเคียงเนี่ยมีทั้งการผัดและการทอด เราเลือกใช้น้ำมันปาล์ม 100% ตราหยกในการทำอาหารวันนี้นะเพื่อนๆ ตัวน้ำมันเนี่ยมีโอเมก้า 369 และเป็นแหล่งรวมวิตามิน E สูง และเมนูข้าวแช่เนี่ยเป็นอาหารที่ต้องใส่ใจตั้งแต่ตอนทำข้าวไปจนถึงเครื่องเคียง แล้วเครื่องเคียงของเขาเนี่ยก็เยอะมาก มีทั้งไชโป๊ผัดหวาน หมูหวานฝอย ลูกกะปิทอด หอมสอดไส้ แล้วก็ยังมีพริกหยวกยัดไส้ด้วยนะเพื่อนๆ แต่ละเมนูเนี่ยก็ใช้เวลาทำนานอยู่เหมือนกันนะ แล้วแต่เดิมเนี่ยข้าวแช่เขาเป็นอาหารของชาวมอญก่อนที่จะกลายมาเป็นของว่างเย็นๆที่คนไทยกินกันช่วงสงกรานต์แล้วที่กินกันช่วงเนี้ยเพราะเมนูเนี้ยช่วยคลายร้อนได้ดีมาก บางคนว่าข้าวแช่เนี่ยคือความละเอียดละออละเมียดละไมแบบไทยๆ แต่สำหรับเราในวันนี้นะข้าวแช่คือความสุขของแม่ที่ได้เอาอาหารไปทำบุญ ถึงจะมีหลายอย่างที่ต้องทำเหนื่อยหน่อย แต่ก็สนุกดีนะเพื่อนๆ ทั้งผัดทั้งทอดโขลกสับตำนึ่งครบเลยเมนูนี้ แล้วข้าวแช่เนี่ยเป็นอาหารที่ไม่ธรรมดาเลยนะ ถึงจะดูเหมือนข้าวลอยน้ำเฉยๆ แต่จริงๆ แล้วต้องใช้ทั้งความใจเย็นและความเอาใจใส่เลย แล้วลูกกะปิทอดเนี่ยเราใช้เนื้อปลาดุกใส่ลงไปทำได้ทั้ง 2 เมนูเลยนะ เพราะสามารถทำหอมสอดไส้ได้ด้วย ตอนผัดเสร็จแล้วลองมาชิมเนี่ยรสชาติเข้มข้นอร่อยมาก และความเข้มข้นของลูกกะปิทอดเนี่ยพอนำไปชุบแป้งชุบไข่แล้วนำไปทอดให้ผิวกรอบๆกินคู่กับข้าวแช่นะรสชาติดีมาก ไม่แปลกใจเลยเมนูเนี้ยทำไมถึงมีคนนิยมทานกันเยอะ แล้วของทอดๆแบบลูกกะปิทอดหรือหอมสอดไส้ทอดเนี่ยเวลาทอดกับน้ำมันปาล์ม 100% ตราหยกของทอดของเราจะกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้เราก็ทำเมนูพริกหยวกสอดไส้เป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะ ตัวไส้ด้านในเนี่ยเราเอาหมูบดผสมกับกุ้ง คือชอบกินไส้แบบไหนก็ทำไส้แบบนั้นทานได้เลย เพราะรอบเนี้ยเราทำทานเอง ซ้อมทำดูก่อน เดี๋ยวรอบหน้าทำให้แม่ไปวัดอีกครั้งหนึ่งในวันสงกรานต์ เวลากินนี่ให้เรากินเครื่องเคียงสลับกับข้าวแช่ กินแบบช้าๆ เคี้ยวเบาๆ แล้วจะได้ความหอมอร่อยสดชื่นสุดๆ